ถามทุกวันนะคะ คอนเทนต์นี้ถามทุกวัน เลิกกันไปแล้วนะคะ เขาเลิกกับคุณไปแล้วอะ เขายังมีคุณเหลืออยู่ในใจบ้างไหมคะ คำถามนี้เป็นคำถามที่แบบว่า toxic มากนะคะ โอเคค่ะ มีไพ่สามกองนะคะ เลือกกองที่หนึ่ง สอง สามค่ะ เลือกกองที่หนึ่ง สอง สาม เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะคะ จำกองไว้นะลูกนะ ว่าหนูได้ไพ่กองไหนกันบ้างนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ แม่หมอโอ๋เล็กนะคะ คนไหนที่อยากดูดวงนะคะ ส่วนตัวนะคะ อยู่ที่หกสิบเก้า สามคำถามแบบพิมพ์ เก้าสิบเก้า ห้าคำถามแบบคุยส่วนตัวค่ะนะคะ ก็ตามเดิมตามนี้เลย ตรงนี้เลย ตรงนี้เลยค่ะ ท่านั้นนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คนไหนที่ได้ไพ่กองไหนกรุณาแชร์ให้แม่ด้วยนะ คอมเมนต์ให้แม่ด้วย แม่อยากรู้ แม่อยากสั่งแน่จริงๆว่าได้กองไหนนะคะ อย่ารอช้าเลยค่ะนะคะ อ่ะ ไพ่กองที่หนึ่งค่ะ ไพ่กองที่หนึ่ง เขายังมีใจให้เราไหม เราเขาเลิกกันไปแล้วอะ เขายังรักเราอยู่บ้างไหม เขายังมีใจให้เราบ้างไหมคะนะคะ กองที่หนึ่ง เขายังรักเราอยู่ไหม เขายังมีใจให้เราอยู่บ้างไหม ว่าไม่ได้นะ จริงๆเขาก็มองว่าเราเป็นลูกไก่ในกำมือเขา จะบีบก็ตายจะคายก็รอดนะคะ จริงๆอะในใจเขายังมีคุณอยู่บ้างนะ ว่าไม่ใช่ไม่มีเลยนะคะ บางครั้งที่เขาคิดมากหรือกังวลเรื่องอะไรอะ เขารู้สึกว่า เฮ้ย คุณคือคนที่หาทางออกให้เขา แต่เขาค่อนข้างเป็นคนที่ไม่ค่อยเห็นความดีคุณ ทั้งๆที่คุณมีความดีเยอะมากนะคะ เขาจะนึกถึงคุณก็ต่อเมื่อเขามีปัญหา อ่ะ ก็ถามว่ายังมีใจบ้างไหม ยังเหลือใจอยู่บ้าง ไม่ขนาดที่แบบหมดแล้วหมดเลยไม่มีเราในใจเลย ดีใจด้วยนะคะสำหรับกองที่หนึ่ง มากองที่สองนะคะ เขายังรักเราอยู่ไหม เลิกกันไปเนี่ย เขายังมีความรักเหลือให้เราอยู่บ้างไหม ถามว่ามีความรักเหลือให้เราอยู่บ้างไหม ถือว่ามีค่ะ และเร็วๆนี้มีโอกาสที่เขาจะมาหาเราด้วยนะ แต่ก็ระวังเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ เขามาครั้งนี้เขาก็มาหวังเรื่องผลประโยชน์ด้วยนะคะ ความรักเหลือน้อยมากนะ เหลือประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่เขาก็รู้สึกว่า เออ อยู่กับเราแล้วแบบมันเจ๋งกว่า มันดีกว่า แต่เขาก็อย่างว่าล่ะค่ะ ตอนนี้เขาเลือกคนใหม่ไปก่อน เขาก็ยังคิดถึงเราอยู่บ้าง ถึงแม้เรากับเขาจะเลิกกันไป เขาก็ยังคิดถึงอยู่นะคะ ก็ยังคิดถึงยังคิดถึง แล้วแต่คนนี้เป็นคนค่อนข้าง ค่อนข้างเห็นแก่ตัวหน่อยนะคะ ชอบเอาผลประโยชน์ส่วนตัวมากกว่า กองที่สามค่ะ เขานะคะเลิกกันไปแล้ว เขายังรักและยังคิดถึงเราอยู่บ้างไหม ก็ยังรักยังคิดถึงอยู่นะ แต่เขารู้สึกว่าเขาอยากจะไปจากคุณก่อนนะคะ เขารู้สึกว่าอยู่ไปก็ไม่มีความสุขนะคะ เอาง่ายๆว่าเขาก็ไปมีคนใหม่ละค่ะ ถึงแม้จะเกิดอะไรขึ้นเขาคิดว่าเออช่างมันก่อนนะคะ ขอไปตายดับหน้าก่อนนะคะ แต่ก็ยังนึกถึง